โยกบอลมาลูกนี้ก็เก็บบอลได้ครับกองหน้าแต่ว่านี่ครับกองหลังของทางด้าน K R นี่เข้าถึงบอลเร็วนี่โอ้โหแล้วสวยงามครับสกัดที่บอลนะครับโยนกันไปก็ขอโทษกันนะ ไม่ว่าจะประเทศไหนครับ มิตรภาพสำคัญสุดแล้วก็จ่ายมานี่เก็บบอลดีแล้วครับเบอร์สิบห้าของ สาครจ่ายคัดเข้ามาแต่ก็ยังติดที่กองกลาง ฝ่ายโตกลับแล้วครับตรงนี้ยังทันอยู่ มาแล้วก็ยิงไกลตรงนี้ก็แฉลบบอลออกหลังเป็นลูกเตะจาก ลูกเตะมุมของสาครจูเนียร์ ตรงนี้ก็เรียบร้อยเข้ามือสาประตูครับแล้วก็เล่นเร็วเลยพลิกบอลมาลูกนี้สวยไปแล้วครับไปทางด้านซ้ายจ่ายเข้ามาแล้วก็คนเดียว ยิงอัดโอ้โห โอ้มึงรอยิง
Ese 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 ese.
กี่โมงนะรอยิงพรุ่งนี้เหรอ เพื่อนจ่ายมาโคตรสวยเลย ตอนนี้สาครจูเนียร์ครับมีเวลาอีกหกนาทีครับที่จะทำประตูดีเสมอหรือทำประตูขึ้นนำครับ
Ese va, ese va.
เพราะว่านี้เราเตะแบบห้าทีมครับพบกันหมดครับ นับคะแนนแล้วเอาที่หนึ่งที่สองเข้าไป ชิงแชมป์นาทีเป็นลูกทุ่มของสาครจูเนียร์
Kak, kak, kak.
ถูกมาครับแล้วก็ลูกนี้ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู
มาแค่มาแค่เยอะ ดูตะป่วยมาแค่
โยนให้ไผ่ครับนะโอ้โห ยิงอัดเข้ามายังติดกองหลังของสาครแฮนด์บอล เอาละครับเตรียมตัวครับ มันต้องเป็นโปรแกรมโลโย่พบพบกับออสตาก่อน แล้วออสตามายังครับ ตามไปไงมายัง
โอเคโอเคก็แทงก็แทงมาไหม
มาสี่คนไอ้ชิบหาย
แทงกันแล้วแทงกันแล้วนี่ละกูอยแทงดูอยู่ดูเนาะ
โลโย่ก็มาสี่คน อ่ะฮะเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนนะครับ
เสียเลยเสียเลย
สาครจูเนียร์ครับตั้ง
ทะลุเลยกันแล้วมีทะลุเลย
ขึ้นมาอ่าแล้วก็แกะบอลขึ้นมาแล้วครับตอนนี้มีนักเตะผู้เล่นมาใหม่ น่าจะเล่นบอลกับเท้าได้ดีครับธนาสาครครับ แต่สนามแห่งนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ว่าใครก็
เกีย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  กาดูกาดูเอสบอเอสบอ
ก็กดสกัดได้ครับเก่งจากไหนไม่เป็นไรครับขอให้ตั้งใจเล่นกันที่ฟุตบอลก็พอ
เอเซเอเซ
โอเคยินดีต้อนรับครับ ลูกเตะเป็นลูกทุ่มครับของทางด้าน K R แล้วก็โดนสกัดต่อเป็นลูกทุ่มอีกครั้งของ K R
တဲဘူတဲတဲ
ผู้รักษาประตูลูกนี้ยกเลยครับเพื่อไม่ให้การเสี่ยงแล้วก็พลิกบอลสวยแล้วก็ยังไงครับลูกนี้ไม่ทันนะออกหลัง
အေးစေ ရရ
เป็นลูกตั้งเตะเอาบอลอีกลูกนึงออกข้างหลังให้หน่อย
ထဲထဲ
ออกหลังแท่นปูนโอเคขอบคุณมากครับ
ကျန်နာကျန်နာလားဘာမေ
ทีทีมวอร์มจน เหนื่อยแล้วนะออสตากับ โรเยลมาหรือยังครับอ่าแล้วหลุดมาทางด้านจริงลูกนี้ก็เรียบร้อย โอ้โหยิงลูกนี้ เนี่ย
Okay okay okay.
ผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหมาจะได้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าผิดพลาดของกองหลังของ เค อาร์ โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ เซตบอลขึ้นมาด้วยครับ
Ese ese.
แอบอยู่ข้างหลังแล้วก็ยิงเข้าไปครับมาตอนนี้จ่ายขึ้นมาได้สวยครับ พลิกหน้าบอลแล้วก็โดนสกัดได้โดยทางด้านสาครแล้วก็จิ้มมาได้ไหมจิ้มไปทีนึง มาแล้วครับอยู่ที่ทางด้านไอ้หนุ่มเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็รอมาทางด้านซ้ายได้สวยอีกแล้ว โอ้จะล็อกเข้ากลางเพื่อยิงนะเพื่อนเติมไม่ทันครับแต่ว่าโดนสกัดออกไปโดยกองหลังของสาครจูเนียร์ ถูกมาเข้ามือผู้รักษาประตู กวางมาครับเล่นเร็วแล้วแบ็คยิงมาทางด้านซ้าย โดนสกัดเอาแล้วครับเข้าเท้าของล็อกมาโอ้โหโดนสกัดได้ก่อน
โอ้ ဒီမှာဒီမှာ ဒီမှာ
โอ้โหถ้าล็อกไปนี่คือหลุดเหลือสามต่อหนึ่งเลยอ่ะ อยากเป็นลูกทุ่มครับของทุ่มมาแล้วก็
โอ้
คนเดิม ไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้หนุ่มเบอร์สิบเจ็ดครับนี่ครับต้องบอกเลยว่า
ချာတိ ချာ ထဲ ထဲထဲထဲ
อาทิตย์ที่แล้วก่อนปีใหม่นี่เป็น
တဲ့ဒါ တဲ့ဒါတော့
Man of the Match ไปเลยทำให้ เค อาร์ คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สอง และเป็นครั้งแรกด้วยครับที่เป็น เค อาร์ สองทีมชิงด้วยกันในรายการนี้ ซึ่งยากมากครับที่จะมีสองทีมชิงด้วยกันในรายการนี้ครับ ตอบโดนมาแล้วครับมาทางด้านขวาแล้วก็เลาะเปล่า
နော်ဆဲကျူဘူးနော်ဆဲကျူကြဘူး
เรื่องนี้เป็นการ
အေးစေစေပဲပဲထဲကမျိုးထဲက
เชื่อเลยว่า
ထဲသူကယူသူက
ตัดเกมบอลครับ เหลือเวลาอีกสองนาที แล้วก็ยิงมาเลยโอ้โหออกหลัง
ဆွဲချက်ချက်ဆွဲချက်ချက်ဆွဲချက်ချက် ကဲကဲကဲကတဲ့ကတဲ့ဝတ်ထောလကကာသူကာသူလေ
กดฟาว เป็นลูกฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งของสาครจูเนียร์
อยู่อยู่เร็วเร็วเร็ว
ผมบอกเลยคู่นี้ถ้าผมดูจากผู้เล่นในวันนี้นี่ เต็งหนึ่งเต็งสองอยู่แน่นอนครับคู่นี้ฮะ ถ้าไม่ผิดโผอะไรนะครับแต่ว่า ทุกทีมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่อ๋อ
สูสีครับ สกัดได้ครับตรงนี้ดอยกองหลังของทางด้าน
เซ่เซ่
เค อาร์ แล้วก็ไล่เพสขึ้นมา
ดูกูบ้าง
ตามสไตล์แล้วก็ล็อกผ่านแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะดูกูบ้าง
จ่าย
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ โอ้โหตัดบอลได้ดีเลยครับ
เออกูจะมาโอ้ยมาไหนปูมาละ
ออกไปเองฮะ
เทเทไหนบ้าเทเทเท
คุมบอลเหมือนเดิมครับทางด้านสาครจูเนียร์ โอ้โหทัดแบ็คลูกนี้ กองหลังยังสกัดออกได้ครับเป็นลูกทุ่มของ เค อาร์
เซ่เซ่นู้นไทยแล้วกันเนอะ ลูกกูบ้างลูกกูบ้าง
จิ้มมาลูกนี้ก็โดนบล็อกอีกครับโอ้โหนี่มันยิงได้ทุกจังหวะเลยหนุ่มเบอร์ที่เจ็ดฟาวครับตรงนี้ ฟาวแน่นอน <laughs> แต่ว่าขอโทษครับถูกสวยงามครับถูกต้องครับ หรือ หรือยอมรับคำตัดสินก็แค่นั้นครับอ๋อไม่เป็นไรครับ โอ้โหโดนสกัดมาได้อีกครับ
เตะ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  เออเฮ้ย
อ่าแล้วก็บังลูกนี้ผู้สาตูเตะติดเกือบแล้วครับ ยังเป็นลูกทุ่มของนา เค อาร์ อ่ะออสตาเป็นไงครับครบยัง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ยิงลูกนี้ก็โอ้โห แล้วก็จบลงเลยครับเป็นทางด้านนอ เค อาร์ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เปิดสนามก็เอาสามแต้มเลยครับ
เซ่เซ่เซ่ ได้ได้มึง
ก็ อ่าโอเคอ๋อแต่ พี เอสทีออสตาครับเชิญครับ
เดี๋ยวนะขอโทษ
ต้องปรับใหม่ ใช่